ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช สองพันแปด เป็นที่แน่นอนแล้วว่าบารักโอบามาเป็นผู้ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด และได้รับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบสี่ นั่นคือจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา เนื่องจากบารักโอบามา นับเป็นประธานาธิบดีที่เป็นคนผิวดำคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐ หลังจากที่บารักโอบามาขึ้นนั่งในตำแหน่งบริหารประเทศเพียง เก้า เดือน ในเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช สองพันเก้า โอบามาก็สร้างปรากฏการณ์อันน่าประหลาดใจอีกครั้ง เมื่อเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประจำปีคริสตศักราช สองพันเก้า ในฐานะที่เป็นผู้พยายามเสริมสร้างวิถีทางทางการทูตระหว่างประเทศในโลกสากล อีกทั้งยังทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างภาคประชาชน ทั้งที่เริ่มทำงานได้ไม่ถึงปี สร้างความพิศวงแก่คนทั้งโลกเป็นอย่างมาก บารักโอบามาเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา มีบิดาเป็นชาวแอฟริกัน สัญชาติเคนยา ชื่อว่าบารักโอบามาเช่นกัน เขาจึงมีคำต่อท้ายสกุลว่าจูเนียร์ ส่วนมารดาก็เป็นคนผิวขาว ชาวแคนซัส สหรัฐอเมริกา ชื่อแอน ดันแฮม ทั้งคู่พบรักกันที่ฮาวาย และแต่งงานกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หลังจากให้กำเนิดโอบามาไม่นาน จากนั้นทั้งสองก็ย้ายไปซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน เพื่อไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง บิดาของโอบามาสำเร็จการศึกษาและย้ายไปที่เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ เพื่อไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในสาขาเศรษฐศาสตร์เพียงลำพัง และหลังแต่งงานกันได้ สี่ ปี บิดามารดาของโอบามาก็หย่าขาดจากกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บิดาของเขาเดินทางกลับเคนยา บิดาของโอบามานั้นเคยแต่งงานมาครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาเจอมารดาของโอบามา และเมื่อกลับเคนยาแล้ว บิดาก็ได้แต่งงานใหม่อีกเป็นหนที่สาม บารักโอบามาจึงมีพี่น้องซึ่งเป็นชาวเคนยาอีกหลายคน บิดาของเขาเคยกลับมาเยี่ยมโอบามาหนหนึ่งที่ฮาวายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากนั้นทั้งสองก็ไม่ได้พบกันอีก จนกระทั่งบิดาของเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ซึ่งในขณะนั้นโอบามามีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มารดาของโอบามาแต่งงานเป็นครั้งที่สองกับโลโลโซโทโล ซึ่งเป็นชาวอินโดนีเซีย ระหว่างเธอกลับไปที่มหาวิทยาลัยฮาวายอีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โอบามาจึงได้มีพ่อเลี้ยงเป็นชาวอินโดนีเซียตั้งแต่นั้น โลโล โซโทโล พ่อเลี้ยงของโอบามา ไม่ใช่คนฐานะที่ดีนัก เขามีบ้านหลังเล็กๆ กับมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆ จนเมื่อพ่อเลี้ยงได้งานที่มั่นคงที่ Union Oil Company ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งหมดจึงได้ย้ายไปที่บ้านหลังใหม่ ซึ่งกว้างขวางขึ้นกว่าเดิม ส่วนมารดาของโอบามานั้น ทำงานเป็นผู้อำนวยการของสถาบันพัฒนาการศึกษาแห่งหนึ่ง เดือนสิงหาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โอบามาก็มีน้องสาวต่างบิดาที่เพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกคนหนึ่ง ชื่อว่ามายา คาซันดรา โซโทโล และปีต่อมาเขาก็กลับไปที่ฮาวาย พักอาศัยอยู่กับตายาย ชื่อสแตนเล่ และเมเดลีน ดันแฮม และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนพูนาฮู พอถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มารดาโอบามากับน้องสาวของเขาก็ตามไปสมทบที่ฮาวาย เนื่องจากมารดาต้องการจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฮาวาย ทั้งสองกลับอินโดนีเซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อมารดาของโอบามาศึกษาจนจบ โดยที่เขาเลือกจะอยู่กับตายายที่ฮาวายต่อเพื่อเรียนต่อให้จบ โอบามาใช้ชีวิตช่วงเติบโตเป็นวัยรุ่นอยู่ที่ฮาวายจนกระทั่งอายุ สิบแปด ปี เขาเคยเล่าประวัติของเขาว่าในช่วงวัยรุ่นของเขาในฮาวาย ในเวลานั้นเขาก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป เข้าแก๊งเที่ยวเล่นกับเพื่อนฝูง ลองทั้งเหล้ากัญชาและโคเคนตามภาษาวัยรุ่น จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อโอบามาจบชั้นมัธยมปลาย เขาจึงย้ายไปที่ลอสแอนเจลิสเพื่อเข้าเรียนต่อในระดับวิทยาลัยอยู่ที่ Occidental College ส่วนมารดาของโอบามาหลังจากแยกจากเขากลับไปอินโดนีเซีย เธอก็ทำงานอยู่ที่นั่น จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จึงหย่ากับพ่อเลี้ยง และพ่อเลี้ยงก็แต่งงานใหม่ ส่วนมารดาก็ยังคงทำงานอยู่ที่อินโดนีเซียต่อไป จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มารดาของโอบามาก็เริ่มป่วยด้วยโรคมะเร็ง และเดินทางกลับมารักษาที่ฮาวาย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็เสียชีวิตลง บารักโอบามาก็ย้ายไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนิวยอร์กเพื่อเข้าเรียนสาขารัฐศาสตร์ โดยได้รับปริญญาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และเข้าทำงานแห่งแรกที่ Business International Corporation ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ แล้วยังเป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้กับบริษัทประกอบการในต่างประเทศ ประสบการณ์ทางสังคมและการเมืองของโอบามานั้น เริ่มขึ้นหลังจากที่เขาทำงานในนิวยอร์กได้สองปี จึงย้ายไปอยู่ที่ชิคาโก ที่นั่นเขาได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโครงการพัฒนาชุมชน ที่เขตใต้ของชิคาโก ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตให้แก่คนในชุมชน ที่เปิดดำเนินการโดยเงินทุนจากองค์กรเอกชนที่ไม่หวังผลกำไรในชิคาโก ซึ่งโอบามาเริ่มทำงานตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบแปด และหลังออกจากโครงการนี้แล้ว โอบามาก็เดินทางท่องเที่ยวไปตามประเทศต่างๆ และได้มีการเดินทางไปที่เคนยาเพื่อแวะเยี่ยมญาติๆทางฝ่ายบิดากับพี่ๆน้องๆต่างมารดาอีกด้วย พอกลับจากการเดินทางแล้ว โอบามาก็เข้าเรียนวิชากฎหมายที่โรงเรียนกฎหมายฮาร์วาร์ด ที่ซอมเมอร์วิลล์ แมสซาชูเซตส์ ระหว่างนั้นเขาก็ได้รับหน้าที่ให้เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์กฎหมายของนักศึกษา ชื่อ Harvard Law Review และต่อมาก็ได้รับเลือกเป็นประธาน ซึ่งเป็นประธานผิวดำคนแรกของ Harvard Law Review ด้วยเช่นกัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงกลับไปอยู่ที่ชิคาโกอย่างถาวร และที่ชิคาโกนี้ โอบามาสอนวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญที่โรงเรียนกฎหมายมหาวิทยาลัยชิคาโก ซึ่งเขาสอนอยู่ที่นี่เป็นเวลาถึง สิบสอง ปี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บารักโอบามาได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของโปรเจกต์โหวตซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ให้ความรู้แก่ประชาชน ผู้มีรายได้น้อย ผู้ด้อยศึกษารวมไปถึงคนผิวดำให้มีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง และให้คำปรึกษาในด้านกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและการฟ้องร้องต่างๆ นับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี สองพันสี่ โอบามาได้เข้าเป็นคณะกรรมการขององค์กรสิทธิมนุษยชน ซึ่งคอยให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสทางสังคมหลายแห่ง เขามีความสนใจปัญหาความไร้โอกาสที่จะได้รับการศึกษาและการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ของคนยากจนและผู้ด้อยโอกาส ซึ่งต่อมาโอบามาก็ได้รับแรงสนับสนุนจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆ ที่เขาเข้าร่วมด้วย ให้เป็นผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งวุฒิสภา รัฐอิลลินอยส์เขต สิบสาม ของพรรคเดโมแครต ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เวลานั้นโอบามามีอายุเพียง สามสิบห้า ปี และได้รับเลือกตั้งตำแหน่งนี้ติดต่อกันถึง สาม สมัย ซึ่งในช่วงที่เป็นวุฒิสมาชิกรัฐอิลลินอยส์นี้ เขาก็เริ่มแสดงวิสัยทัศน์เป็นที่ชื่นชมของประชาชนในการต่อต้านการทำสงครามที่ไม่เป็นธรรม เมื่อประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช พยายามขยายการทำสงครามไปยังประเทศอิรักในปี สองพันสอง อันสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์นายวันวันในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง เมื่อประชาชนในชิคาโกได้ออกมาชุมนุมประท้วงรัฐบาลบุช ที่ต้องการทำสงครามกับอิรัก ที่ชิคาโกเฟเดอรัลพลาซา บารักโอบามาก็ขึ้นเวทีปราศัยด้วยวาทะอันคมคายต่อหน้าฝูงชนว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อต้านสงครามทั้งหมด แต่ต่อต้านสงครามที่ไม่ฉลาด ด้วยความที่เป็นนักการเมืองที่มีทั้งความหนุ่ม และมีวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม จึงทำให้บารักโอบามาเป็นที่จับตามอง โดยเฉพาะในหมู่สมาชิกพรรคเดโมแครตด้วยกัน โอบามาจึงได้รับเชิญให้เป็นผู้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์หลักในการประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตที่บอสตันในปี สองพันสี่ ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อประกาศชื่อจอห์นเคอร์รีเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตในการชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนั้น และในปีเดียวกันโอบามาก็ได้รับการสนับสนุนให้ลงสมัครเข้าชิงตำแหน่งการเมืองในสนามใหญ่ระดับชาติ ก็คือตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐของรัฐอิลลินอยส์ ในปี สองพันสี่ เช่นกัน และครั้งนี้พรรครีพับลิกันได้ส่งแจ็คไลอันนักธุรกิจการเงินผู้มีชื่อเสียง เข้ามาชิงตำแหน่ง ถือว่าคู่แข่งของเขานั้นแข็งแกร่งเลยทีเดียว แต่ต่อมาไรอันเกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นจนต้องถอนตัวออกไป พรรครีพับลิกันจึงเลือกอลันเค ซึ่งเป็นนักการทูตที่มีชื่อเสียงและมีประสบการณ์โชกโชน อลันเคถือว่าเป็นคู่แข่งที่มีแต้มต่อและขับเคี่ยวกันในช่วงหาเสียงกันอย่างเข้มข้น ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นโอบามาก็เริ่มนำนโยบายเกี่ยวกับสังคมของเขาพุ่งเป้าไปในเรื่องสำคัญสำคัญที่กำลังเป็นข้อถกเถียงกันอย่างรุนแรงออกมาใช้ในการต่อสู้ อย่างเช่นข้อถกเถียงในเรื่องการวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดอันเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักจริยธรรม การเปลี่ยนแปลงกฎหมายอาวุธปืน สิทธิการทำแท้ง รวมไปถึงการลดภาษีของประชาชน กระทั่งถึงวันเลือกตั้ง ผลปรากฏว่าโอบามาได้รับคะแนนเลือกตั้งถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากเป็นประวัติการณ์ โดยที่ฝ่ายอลันเคนั้นได้เพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นับเป็นคนผิวดำคนที่ห้าที่ได้รับเลือกเป็นวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกา ในตำแหน่งวุฒิสมาชิกรัฐอิลลินอยส์นี้ โอบามาสร้างผลงานเอาไว้หลายอย่าง ทั้งที่ร่วมกับวุฒิสมาชิกคนอื่นๆ และการผลักดันโดยส่วนตัวเพื่อให้มีการแก้กฎหมายและออกกฎหมายใหม่ ที่โดดเด่นนั้นคือการปฏิรูปกฎหมายคนเข้าเมือง การต่อต้านอาวุธมีอานุภาพทำลายล้างสูง รวมถึงการทำลายอาวุธเหล่านั้นในยุโรปตะวันออก ที่มีการสะสมเอาไว้จำนวนมากตามประเทศต่างๆ สมัยที่เป็นสหภาพโซเวียต และการออกกฎหมายให้รัฐบาลต้องเปิดเผยต่อสาธารณะ ในการนำเงินกองทุนของรัฐบาลไปใช้ว่ามีด้านใดบ้างอย่างโปร่งใส ด้วยสาเหตุเพราะผลงานของโอบามาตั้งแต่ยังเป็นวุฒิสมาชิกรัฐอิลลินอยส์นั้น จึงทำให้เขามีความโดดเด่นมากพอที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงชัยการเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตเพื่อเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันแปด ซึ่งคู่แข่งของเขาในพรรคเดโมแครตก็คือ ฮิลลารี คลินตัน ในที่สุดเมื่อผลการเลือกตั้งขั้นต้นเพื่อคัดผู้สมัครชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐออกมาเป็นที่เรียบร้อย บารักโอบามาก็เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ แต่ถึงแม้ว่าโอบามาจะมีชัยเหนือคลินตันก็ตาม ผลการเลือกตั้งครั้งนั้นก็ยังฉิวเฉียดอย่างที่สุด กระทั่งในที่สุดเมื่อไปถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสี่ บารักโอบามาก็ยังเป็นผู้มีชัยอีกเช่นกัน ทันทีที่บารักโอบามาก้าวขึ้นนั่งตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว ไม่เพียงแต่เขาจะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนผิวดำคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐที่ก้าวขึ้นมานั่งในตำแหน่งบริหารสูงสุดเท่านั้น คำถามแรกที่คนทั่วโลกตั้งคำถามด้วยความสงสัยคือ เขาเป็นมุสลิมหรือไม่ และหากเขาเป็นมุสลิมก็จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมาก แต่โอบามาได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเขาเป็นชาวคริสต์ ถึงแม้บิดาของเขาจะมาจากครอบครัวมุสลิมก็ตามแต่ก็ไม่มีความชัดเจนว่าเขาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามหลักศาสนาอิสลาม เพราะตอนที่บิดากับมารดาของเขาแต่งงานกันทั้งสองไม่ได้เคร่งศาสนาใดๆพวกเขาแต่งงานกันก็เพราะความรักเท่านั้น ส่วนพ่อเลี้ยงของเขาแม้จะมาจากประเทศที่มีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก และเติบโตมาแบบชาวมุสลิมแต่พ่อเลี้ยงก็ยังศึกษาและเคารพในศาสนาอื่นๆด้วย ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคริสต์เพราะเมื่อเติบโตขึ้นมาเขาก็เลือกนับถือศาสนาคริสต์และมีวิถีปฏิบัติในแบบของชาวคริสต์ สำหรับชีวิตครอบครัวของบารักโอบามานั้นก่อนหน้าที่เขาจะแต่งงานกับมิเชลโอบามา เขาเคยพบรักกับสตรีผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเชียลามิโยชิเจเกอร์ นักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์เอเชีย มีเชื้อสายผสมคือดัตช์กับญี่ปุ่น เขาเคยขอเธอแต่งงานถึงสองหนแต่เธอก็ปฏิเสธเนื่องจากครอบครัวของเธอไม่ชอบเขา เรื่องนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนจนกระทั่งเมื่อโอบามาพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันสิบเจ็ด จึงถูกนำมาเปิดเผยในหนังสือชีวประวัติของเขาที่ชื่อว่า Rising Star สำหรับรักครั้งที่สองของเขาโอบามากับมิเชลโอบามาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเวลานั้นเขาช่วยงานที่สำนักงานกฎหมายซิดลีย์ออสติน และมิเชลก็ได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาของเขาในตอนนั้น ทั้งสองเริ่มใกล้ชิดกันและกลายเป็นคนรักกันกระทั่งมั่นกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และแต่งงานกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทั้งสองมีบุตรสาวด้วยกันสองคนคือมาเรียแอนและนาตาชา บารักโอบามาขึ้นนั่งตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐท่ามกลางวิกฤตด้านต่างๆมากมาย โดยเฉพาะสภาพเศรษฐกิจเวลานั้นที่ตกต่ำสุดขีดจนเรียกกันว่า Great Recession ซึ่งเกิดในช่วงเวลาระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า สาเหตุนั้นสืบเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่แตกในสหรัฐช่วงระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันหก ที่มาจากสินเชื่อด้อยคุณภาพ จนทำให้สภาพคล่องในระบบธนาคารและสถานประกอบการการเงินต่างๆลดลงและลุกลามไปทั่วโลกเนื่องจากมีระบบการเงินผูกติดกันจึงทำให้มีสภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เกิดขึ้นทั่วโลก เมื่อเขาเริ่มเข้ามาบริหารประเทศซึ่งก็เป็นความหวังของประชาชนชาวอเมริกันที่เลือกเขาเข้ามาเพราะต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เขาเคยสัญญาไว้ตอนหาเสียงว่าเขาจะทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ ซึ่งคนทั้งโลกก็คอยจับตาอยู่เช่นกัน การเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก แต่ปัญหาด้านนี้รัฐบาลโอบามาไม่อาจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เห็นได้ชัดเจนนัก เนื่องจากเป็นปัญหาที่สะสมมานาน สำหรับสิ่งที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสมัยโอบามาอย่างชัดเจนก็คือเรื่องนโยบายต่างประเทศซึ่งแตกต่างไปจากรัฐบาลบุชอย่างสิ้นเชิง ในรัฐบาลของโอบามา มีการเดินหน้าสร้างสัมพันธ์และเปิดกว้างทางการทูตกับประเทศต่างๆ ทั้งยุโรป รัสเซีย จีน หรือแม้กระทั่งอิหร่าน ซึ่งรัฐบาลก่อนปิดกั้นสิ่งเหล่านี้ และเดินนโยบายแบบแข็งกร้าวไม่ยอมฟังเสียงใคร จนสร้างความอึดอัดให้แก่บรรยากาศของการเมืองโลก โดยเฉพาะนโยบายทางทหารนั้นยิ่งชัดเจนมากขึ้น โอบามาได้ประกาศกำหนดเส้นตายในการถอนทหารอเมริกันออกจากอิรักให้หมด แม้ในสมัยบุชจะมีการถอนทหารจากอิรักไปตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เนื่องจากเกิดแรงกดดันอย่างมาก แต่ก็ยังคงเป็นไปอย่างล่าช้า โอบามาจึงกำหนดเส้นตายลงไปให้เด็ดขาดว่าต้องถอนทหารให้หมดสิ้นภายในปี สองพันสิบ ถึงแม้ว่าการถอนทหารจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ตาม นอกจากนี้ โอบามายังได้มีคำสั่งให้ปิดค่ายกักกันเชลยและนักโทษสงครามที่อ่าวกวนตานาโม เกาะคิวบา ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากคนทั้งโลกในเรื่องความไร้มนุษยธรรม ส่วนทางด้านอัฟกานิสถานนั้นกลับต่างไปจากอิรัก โอบามาเห็นว่าควรพุ่งเป้าไปที่นั่น โดยเริ่มกำลังทหารให้มากขึ้น อีกเพื่อจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายให้เด็ดขาดลงไป ไม่ให้ยืดเยื้อ โดยเฉพาะกลุ่มอัลเกดาที่เป็นเป้าหมายหลักตั้งแต่รัฐบาลก่อน ก็ควรต้องเร่งจัดการให้จบสิ้น แล้วคืนสันติสุขให้แก่อัฟกานิสถานและภูมิภาคนั้น ตามเป้าหมายแต่แรกที่สหรัฐใช้เป็นเหตุผลในการเปิดสงคราม ด้วยเหตุนี้โอบามาจึงสั่งให้ตั้งแผนปฏิบัติการเพื่อสืบเสาะและจัดการกับโอซามาบินลาเดนให้เด็ดขาด กระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด บินลาเดนจึงถูกปลิดชีพลง โดยหน่วยจู่โจมของนาวิกโยธินสหรัฐที่เมืองอับโบตาบัตประเทศปากีสถาน จากผลงานตลอด สี่ ปีในการบริหารประเทศ บารักโอบามาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นมากพอสมควร จนทำให้การลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสมัยที่สองในปี สองพันสิบสอง ซึ่งคู่แข่งของเขาก็คือมิตต์ รอมนีย์ผู้แทนจากพรรครีพับลิกัน บารักโอบามาก็ได้รับชัยชนะอีกครั้ง ได้นั่งตำแหน่งประธานาธิบดีอีกหนึ่งสมัย บารักโอบามาขึ้นนั่งในตำแหน่งประธานาธิบดีบริหารประเทศต่อเป็นสมัยที่สอง ทำให้นโยบายต่างๆยังคงถูกสานต่อไปได้อีกสี่ปี แต่สิ่งที่โดดเด่นในสมัยนี้และทำให้โลกเริ่มคลายความกังวลกับสถานการณ์เผชิญหน้าระหว่างสหรัฐและอิหร่าน ซึ่งตึงเครียดมายาวนาน เริ่มคลายลงเมื่อโอบามายื่นมือไปให้อิหร่านจับ เพื่อเจรจาเรื่องปัญหานิวเคลียร์นับเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ซึ่งทั้งสองไม่มีการติดต่อกัน การเจรจาดังกล่าวเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสาม และเสร็จสิ้นในปี สองพันสิบห้า โดยมีการลงนามในข้อตกลงร่วมว่าด้วยแผนปฏิบัติการครอบคลุม ซึ่งนอกจากจะมีสหรัฐกับอิหร่านแล้ว ยังมีชาติมหาอำนาจอีก ห้า ชาติ ร่วมกันลงนาม คืออังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน รัสเซีย และจีน รวมทั้งสหภาพยุโรปอีกด้วย ภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว อิหร่านยินยอมให้ผู้ตรวจการจากนานาชาติ เข้าไปตรวจสอบ สมรรถนะด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน เพื่อให้นานาชาติมั่นใจว่า อิหร่านจะใช้ความรู้เรื่องนิวเคลียร์ไปพัฒนาประเทศในทางสันติเท่านั้น และยอมลดปริมาณการสะสมแร่ยูเรเนียมลง เพื่อไม่ให้มีมากพอสำหรับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อไป โดยแลกกับการที่สหรัฐและพันธมิตรต้องยุติการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการเงินแก่อิหร่าน และยินยอมให้ประเทศต่างๆ เปิดเส้นทางการค้าขายกับอิหร่าน จนถึงการส่งออกน้ำมันได้ตามปกติ รวมทั้งต้องยกเลิกการแช่แข็งเงินของอิหร่านตามประเทศต่างๆ โอบามาก็ยังสร้างความประหลาดใจในด้านการต่างประเทศอีกครั้ง เมื่อมีการสถาปนาทางการทูตกับคิวบาขึ้นใหม่ หลังจากที่มีการตัดขาดทางการทูตมาเป็นเวลากว่า หกสิบ ปี จึงได้เห็นภาพประธานาธิบดีโอบามาจับมือสมานฉันท์กับประธานาธิบดีลาอูลคาสโตร ในการประชุมที่ปานามาในเดือนเมษายนปี สองพันสิบห้า และโอบามาก็ยังได้สร้างความประหลาดใจให้แก่คนทั้งโลกอีกครั้ง ที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรก ซึ่งยังดำรงตำแหน่งได้เดินทางไปเยือนประเทศคิวบา ตลอดระยะเวลาการบริหารประเทศ แปด ปีของบารักโอบามาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยของประธานาธิบดีคนก่อนๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะประสบผลสำเร็จ อาจกล่าวได้ว่านโยบายของโอบามาเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีกว่า อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้บรรยากาศทางการเมืองโลกไม่ตกอยู่ภายใต้กดดันมากกว่าเท่าที่ผ่านมา แต่หลังจากที่โอบามาบริหารประเทศมาจนถึงปีสุดท้าย ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลและนักการเมืองก็ตกลงมาต่ำสุดนับตั้งแต่เขาบริหารประเทศมา ส่วนทางด้านสังคมนั้น น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่พอใจ ซึ่งก่อนที่โอบามาจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนั้น ประชาชนไม่ค่อยมั่นใจว่าพวกเขามีเสรีภาพจริง ทั้งที่ประเทศนี้ได้ชื่อว่าเป็นประเทศเสรี แต่ในปี สองพันสิบหก ก่อนที่โอบามาจะหมดวาระการดำรงตำแหน่ง จากผลสำรวจปรากฏว่าประชาชนจำนวนหนึ่งในสามคิดว่าประเทศเป็นสังคมเสรีนิยมมากขึ้น นับว่าสูงสุดเท่าที่เคยมีมา โดยเฉพาะเรื่องการเหยียดสีผิว